สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นอนตื่นขึ้นค่ำๆคืออยากกินก้อยพี่น้องมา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  ได้พริกเขียวมากราบได้มื้อนี้ได้พริกเขียวได้ ผักกินกับลาบคือเก่าละยกมาเป็นสวนกินผู้เดียวอีกแล้วเมนูนี้ แหวนเพชรวัฒนัด อืมคำใหญ่ๆเลยพี่น้องหิวข้าวแล้ว บ่ได้เฮ็ดเองเด้อมื้อนี้ร้านประจำร้านประจำ
พ่อเฮ็ดให้
อืม
เป็นยังไง
กับ
รสชาติเหมือนเธอทำไหม <laughs> ไม่ใช่เขาทำอร่อยกว่าแล้ว
คือแม่น
เอากินยังไม่รู้อีกอร่อยไม่อร่อย
อืมปัจจุบันเจ้าของที่บ่แซ่บเนาะเธอก็ได้
เอาความจริงสิ
อืม
กินพริกอืม
จุดๆแล้วพี่น้อง
พริกที่เธอกัด ไม่เผ็ดหรอ
อืม มามาขาวแรงหมดเลย อืม
เดี๋ยวไม่ได้กินแล้ว เป็นเพชรติดซีรีส์เกาหลี
อืม
กินให้อร่อยนะ
อืมอร่อยจ้ะ เกือบไม่ได้กินขาวพี่น้อง ติดตีดิ ชวนไปใส่กับบ่ไป
พอแล้วออกยาก
บอกก็อยู่เบิ้งอยู่เบิ้ง
ก็เบิ้งขนาดละ
ก็เบิ้งให้น่ะ เวลาลงคลิปกับบัตตัดเนาะ อืม แค่พักแถมแบบเกินคุ้มแล้ว
พอขาพักว่าจังเลย
อืม <laughs> พอข่าวว่ามารอบนี้คืออ้วนแล้วนะ อืมแซ่บ ใช้คำยังไงล่ะ อืม แซ่บคือก่อนพี่น้อง กินยังบ่มีบ่แซ่บน่าจะอ้วนมาเนาะ ไปซื้อของเออซื้อขนมด้วย โรงอาหาร ลุงกับป้ากระทัก โอ้ บึกขึ้นนะเนาะ
จะอ้วนก็ไม่อ้วนใช่ไหม
อืม อะไรว่าจะกินอิ่มนอนหลับ เจอเผ็ดไปสอง
ของมันตกนะ
พริกไป สองหน่วย จวด คุยเข้าไปแย่พี่น้อง อืม ลาบก้อยซอยใจอัน ร้านเราเนี่ย ไว้ใจได้เรื่องแนวแซ่บๆ อืม
เล่าความหลังดิ
อืม
เล่าความหลังดิ
ความหลังเรื่อง
เมื่อก่อนน่ะ อยู่ที่ไหน
อ๋อ ตะกี้กะ อยู่ในเคหะก็สิฮู้นี่คือ ร้านประจำ ตะกี้นะ กินอยู่นำเราตลอด
อืมปลาดุกกระแซบ
ปลาดุกนี่ไปเฝ้าเอาตะขาปิ่งมันสุก
อ้าวตอนนั้นน่ะ อันตอนน้าย่าไม่อยู่นี่เนาะ
อืม
จ้างเขาขนของเนาะเขาถามว่าขายของ ของอะไร
เขาถามว่า ป้าของนี้หน่อยอยู่เรียงได้ควางหลาย ขายของตลาดนัดเปล่าอืม เหลือแต่หมองนั่งกับหมองกินเขานอกนั้นเป็นหมองเก็บของหมด มาอยู่นี่ ของน้อยๆเต็มอัดยัด
มีห้องเก็บของด้วย
ของเก็บของ อัน อันบ่ร่วมกับคนกลับบ้านหลายรอบแล้วเด้เนี่ย เดี๋ยวสิขนอีกอยู่
อืม
อืมกับ
ขาดเมียแก่ข้าวเนาะ
อืม ว่าขนาด
อืม
<laughs> ว่าสิสั่งอัน ต้มแซ่บให้แหวนเพชรอยู่นะว่าโอ้บ่หิวหั่น เลยซื้อปลาดุกให้ อืมหวาน
มันเข้าไปได้ยังไง
กับ ปลอดสารพิษ ลาบปลาดุกแล้วก็หอมๆ เทื่อนึงอัน เมื่อลอยกระทงอ่ะ ไปนั่ง กินร้านดุ้งนี่แหละสั่งของ สั่งของกิน บ่ทันได้อยู่กับแหวนเพชรดอก ผู้บ่าวกำลังเดินทางมา ผู้นี้ก็สั่งของถ่า โอ้มาใกล้สิฮอดแล้วสั่งของมาฮอดบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยวาสนาข่อย บอกบอกถึกนางหัวเราะเอ๊ะ
สู้สู้จนเนาะ
ๆสู้จน
สู้จนได้มาเนาะ
สู้จนได้มาบ่แม่นเรื่องธรรมดา สี่ทุ่มก็ไปเฝ้าเนาะ
แต่ก่อนเนาะอยู่อันเข้าตึกตรงมีคีย์การ์ดเนาะ
อืม บอกเขาว่า รอคนเข้ามาไผสิเขาสี่ทุ่ม ขันว่าแม่นั่น ไปเฝ้าตอนอยู่โรงพยาบาลก็บ่ได้อยู่นำกัน
อุปสรรคเยอะเนาะ
โอ้ตัวเลือกเขาหลายเดี๋ยวไปน้องเขาเขาผู้งามเนาะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นคะ
จริงๆเลย
เรื่องจริงนะ
ขนาด ตะกี้ขนาดว่าอยู่ตึกเยื้องๆกันเด้ ผู้บ่าวมาหาเธอเอิ้นเรามากินเหล้าก็มาเด้มาได้
หึ อหย่างก็
หืม ผู้บ่าวมาหาเธอตะกี้อยู่ตึกเยื้องๆกันว่า อยู่ตึกไกลๆกันแต่ว่าท่านได้อยู่ร่วมกัน ผู้บ่าวมาหา โทรบอกว่าเธอ มากินข้าวห้องเขาก็มาดิกินแล้วแล้วกลับไปนอนที่เก่าพี่น้องเจ้าว่าเราเก่งบ่ล่ะ หืม เขาไปสองห่อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเขามาบอกต่อ
อันนี้เผาฉันเผาแบบเผาระยะเผาขนเลยเนี่ย
เผาต่อหน้าต่อตาเลย
เออ
แซ่บอ่ะข้าวเบิร์ด
เอาไหม
เอา
แล้วฉันล่ะ
หูเอา
อื
อืมไปหลอกแป๊บแป๊บ
ม นี่เขาไปคั่วให้ฉันกินเลยนะ
อืม แซ่บไปหน่อย กินไปน้ำบอกไปน้ำเพลิน
<laughs> เขาเรียกอะไรนะ
ผู้ใด อยากฟังวีรกรรมแหวนเพชร รอรอคลิปไหน เป็นตอนตอนซีรีส์อันนี้ อี พี หนึ่ง
มีหลายตอนเนาะ
อืม
ของเจ้าของคือเราแน่
ฉันบ่มีได้ล่ะ
อย่าเลย
นั่งสวนกันอยู่หน้าปากซอย
เอาไว้เอาไว้
อ๋อเอาไว้อีพี่หนา
เดี๋ยวพูดบทไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ
เดี๋ยวมีอีพี่หนาที่เราเรื่องตลกสุวัง
เกือบตายไม่รู้ตัว
เล่นหนีจากกันพี่น้อง
ติดตามติดตาม
รอติดตามรอติดตาม วีรกรรม ยัง มาน้ำกันดีๆ
อัน
พาไม่ค่อยตายก็ไม่รู้เรื่องหรอกพี่น้อง
เหตุการณ์นี้ไม่ลืมเลยเนาะ
อืม อยากหัวบอกยังไงก็อยากหัว
เธอไม่ลืมเลยเนาะ
กูบ่ลืมหรอกกูตายที่มือไม่รู้เรื่องของเรา จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก้อยขม ชุบแตกก็เขาเบิดก่อน เบิดละสองห่อ แต่สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วติดตาม อี พี หน้าติดตามเรื่องราวของแหวนเพชรอีกพี่น้อง เรื่องราวมันหลาย พอแต่นี้ฮอนมืออื่นก็บ่เบิด
เวอร์
จ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย